Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ตุ๊กนะคะ ก็อยากจะพูดความในใจว่าเออเคยรู้จักพี่ตุ๊กมาก็หลายปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยได้ร่วมงานกัน ได้มาร่วมงานกันที่สำนักงานอัยการภาคเจ็ดเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ ก็พี่ตุ๊กก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยนะคะ ที่ดีก็เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานนะคะ เป็นที่รักของพี่ๆน้องๆ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาทุกท่านด้วย ในวันเกิดปีนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ตุ๊กมีความสุขนะคะ มากๆนะคะ มีความสุขสมหวัง มีสุขภาพที่แข็งแรง เอ่อ พบกับกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็ร่ำรวยเฮงๆนะคะ เลิฟๆค่ะ
จะพูดยังไงอ่ะให้ตรงกับใจปกติไม่ชอบพูดแบบนี้กับใครเนาะเป็นคนที่สองเลยมั้งที่ต้องพูดแบบนี้โดยไม่ต้องบังคับนะคะก็คือคนแรกคือหลานสาวเวลาจะง้อหลานสาวก็จะกล้าบอกรักเนาะนะคะคนที่สองคือพี่ตุ๊กนี่แหละส่วนคนอื่นๆพ่อยังไม่กล้าบอกเลยไม่เคยบอกพ่อน่ารักเนาะแต่ไม่บอกแต่พี่ตุ๊กเนี่ยนะบอกได้บอกได้นะคะถือว่าเป็นวาระพิเศษนะคะก็รักนะคะนะคะพี่สาวนะคะนานๆจะใช้คำนี้กับใครสักทีหนึ่งพิเศษนะคะเนี่ยนะคะก็ในโอกาสที่พี่ตุ๊กนะคะครบรอบหกสิบปีนะคะในทั้งอายุนะคะแล้วก็ทั้งอายุราชการด้วยนะคะปีนี้พี่ตุ๊กจะจากน้องๆไปใช้ชีวิตสบายๆที่บ้านสวนแล้วนะคะก็อยากบอกพี่ตุ๊กว่าขอให้พี่ตุ๊กนะคะที่ซึ่งซึ่งดีอยู่แล้วนะคะเป็นพี่ที่ดีตลอดเป็นที่พึ่งให้น้องตลอดเป็นตัวอย่างให้น้องได้เสมอนะคะอยากได้อะไรนะขอพี่พี่ไม่เคยปฏิเสธเลยนะคะเท่าที่จำได้นะคะก็ขอให้พี่ที่สมบูรณ์พรั่งพร้อมอยู่แล้วเนาะนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆแบบนี้ตลอดไปทุกปีแล้วก็ทุกวันเลยค่ะรักนะคะอันนี้แถมค่ะลึกๆในใจพี่ตุ๊กเป็นคนที่ทำให้น้องหมดไฟทำให้ทำใจได้ว่าเออเราไม่ต้องอยู่ภาคก็ได้นะเราไม่ได้กลับมาอยู่ภาคไม่เป็นไรนะเพราะว่ากลับมารอบนี้พี่ก็ไม่ได้อยู่ข้างๆแล้วเยอะไปไหม รักแหละ แต่ไม่ต้องแสดงออกได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ดิแสดงออก แต่ว่าไม่ต้องพูดได้ไหม หาประวัติว่ายากแล้วพูดยากกว่าอีกอ่ะ จะพูดเหมือนเขาได้ไหมทำเหมือนเขาได้ไหม ไม่ได้หรอกค่ะ ยาก
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กขอให้มีความสุขในวัน
สวัสดีครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
พวกเราขอให้พี่ตุ๊ก
มีความสุขกาย
และมีความสุขใจ
สุขภาพแข็งแรง
เป็นเศรษฐีนี
โชคดีตลอดไปค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
สุขสันต์วันเกิดพี่ตุ๊กนะคะ ขอให้พี่ตุ๊กมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง มีความสุขมาก ๆ และเป็นที่ที่น่ารักของน้อง ๆ ตลอดไปนะคะ รักนะ
Happy birthday นะคะพี่ตุ๊ก
ให้สุขสันต์สุขสีมีเงินใช้
ให้ใครๆอะไรรักภักดีไม่ต่าง
เกียรติยศสดชื่นรื่นไม่จาง
ทุกๆทางที่เดินเจริญดี
งานก้าวหน้าผาสุกทุกคืนวัน
ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นหมดหนี้สิน เป็นนักปราชญ์ฉลาดรู้คู่ธานี เป็นมนตรีดีพร้อมน้อมให้คุณ
พวกเรารักพี่ตุ๊กนะคะ
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday
ขอบคุณค่ะ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้